ยังยกค่ะเดี๋ยวช้อนช้อน พาเวลขอบคุณค่ะ
<laughs>
อะไรนะฮะ
ขอช้อนช้อนช้อนข้างที่ข้างเรา
โอ้
เจสันเก้า
โอ้โหชัวร์
พร้อมยัง ยกเลยพร้อมยัง อ่า เอาไว้ก็
ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเป็นคนหล่อของแท้
โอ้ ชัวร์
<laughs> วันนี้มาเป็นคนหล่อนะครับก็รู้สึกยินดีมากๆที่สุดสัปดาห์เลือกเรามาเป็นคนหล่อขอทำดีปีที่17นะครับ
ใช่
ปกติไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต
ครั้งแรก
ครั้งแรก
หมดเลย
ตื่นเต้นมากๆอยากรู้ว่ากิจกรรมเนี่ยจะได้ไปทำอะไรบ้างแต่ตอนนี้พวกเราสองคนเนี่ยต้องมาเลือกว่า
ยัง
จะไปทำอะไร
ใช่คือของคุณเนี่ยคุณสนใจเป็นสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม environment
ของผมเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือเด็กไปแบบไปแบ่งปันสิ่งต่างๆใช่ไปด้วย
แต่ต้องไปด้วยกันใช่ป่ะ
ใช่แต่ต้องมาเลือกที่หนึ่งไง
กันครับแต่เราต้องเลือกหนึ่งอย่างตอนนี้เรามีปัญหาอยู่ครับ
เอาไปยิงฉุบเลย
ยังไงเหมือนถูกไหม
ไปยิงฉุบ
คือเนื่องจาก
ให้ทุกคนเป็นพยาน
มันก็อยากไปทั้งคู่แต่เราเลยต้องแบบ เสี่ยงดวงเอาใช้ดวงเป็นตัวตัดสินแล้วกัน
เอามาไปยิงฉุบ
เราจะไปที่ไหน
อ่ะคุณชนะ
ชนะสิ่งแวดล้อม
ทางสิ่งแวดล้อมผมชนะ
ฟ้าที่เป็นพยาน
ไป หาเด็ก
อ่ะโอเค
ได้เลย เอายิงชุบ
เป่ายิงฉุบ โอเคเขาไปไหน
โอเคคุณได้ไปเล่นกับเด็กละ
<laughs> เขาไปไหนผมไปนั่นแหละ
นี่นะครับเราแถลงเลยเราจะไปเล่นกับเด็กกันนะ
ไม่มีไปเถียงกันทีหลังนะแน่นอน
แน่นอนเราตรงนี้อยู่แล้ว
อาจจะมีใน แอป X นิดหน่อย
แล้วก็จะไปไฟกันต่อ
<laughs>
แต่ไงก็ต้องยอมแหละครับ
เจ
ยอมมาตลอด
แล้ว
ตั้งแต่ผมเข้าวงการเนี่ยผมรอมาตลอด
เราให้เขายอมใช่ไหม
<laughs> ยอม
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาใช่ไหมใช่ไหม
ไปแหละไปหาน้องๆก็ได้ไปหาน้องๆก็ได้ ครับ
แล้วเข้าไปหาเราจะตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมเด็กอะไรบ้าง
เหมือนเราอาจจะเตรียมแบบพวกกิจกรรมหรืออะไรไปเล่นกับเด็กเพราะว่าเหมือนอยากให้พวกเด็กๆทุกคนมีความสุขครับแล้วเหมือนเราไปให้แบบความสนุกสีสันกับเขาแล้วกันนะครับ
ถ้าเราเป็นคนรักเด็ก
ใช่
อันนี้ก็คือเด็กเหมือนเดิม
baby
<laughs> น้องเป็นเด็กอยู่แล้ว
ก็คือจะไปเป็นเด็ก
ไปหาเพื่อน
ใช่ไหมเราจะไปหาเพื่อน
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวไปเล่นกับเด็กเอง
แล้วกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเรามีประมูลเสื้อ
ครับ
ด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างเรา
ใช่ครับ
โอ้ยบอกได้เลยว่าเรื่องของการประมูลเสื้อเนี่ยผมนี่โชว์ทักษะ
ได้
artist ผมตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยวาดรูปหมาสวยขนาดนี้มาก่อน
Artist
สวยสุด
มันเราได้วาดลงไปแล้วนี
ส่วนของผมสวยสวย
่
สวยแค่ไหนให้เขากี่คะแนนที่เขาวาดมา
<laughs>
ให้9แล้วกันเพราะว่ายังขาดแบบว่าสีนิดนึง
เต็มเท่าไหร่เต็ม
อ๋อ
เต็ม 10เต็ม10เต็ม10
9
<laughs> อ๋อยังไม่ได้ลงสี
แล้วพอ
อะไรนะฮะ
เวล
ของผมก็เป็นวาดโลโก้ Pit Babe ครับไม่เป็นโลโก้ของเราเองนะอย่าคิดกันเองโปรโมทซีรีส์นิดนึงแล้วก็เขียนว่า
อ๋อ พิทเบ้บ้า <laughs>
Pavel Pooh ข้างล่าง
ผมก็
<laughs>
เขียนพูห์พาเวลเหมือนกันโถ่เอ้ย
อ่า
อันนี้คือเราจะมาขิงกันเลยใช่ป่ะงานนี้
<laughs> มัน
เราชนะไปแล้วนะ
เอาจริงไม่ต้องขิงก็ได้แค่แบบเอาให้เขาพูดบ้างนิดๆหน่อยๆ
พี่เสือเอ้ยพี่เสือเขาจะเบื่อเราไหมเนี่ย
เราสบายอ่ะแล้วที่เขาวาดเป็นไงบ้างเราให้คะแนนเขาเท่าไหร่ความ
เถียง
เขาเนี่ยมีความเป็นแบบเรียกว่าแนว
ศิลปะฝีมือของเขา
street เป็นทางของเขาเป็นแบบ เป็นลวดลายแบบกราฟิก
กราฟฟิตี้
เป็นแบบ hip babe
แต่ยังไงคนที่ได้ไปก็คือ
สวยแน่นอน
ชื่นใจแน่นอน
แน่ใช่ชื่นใจแน่นอนครับ
ครับ เห็นผมเห็นคร่าวๆเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเลยนะเขาประมูลกัน
โอ้โหดีใจมากที่แบบ
เราขอบคุณแฟนๆหน่อยนะที่เขาแบบว่าสนับสนุนเราด้วยแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกับเราด้วย
ได้เลย
มัมมี่มัมมี่
โอ้น้องผม มาหมี <laughs> ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนกับโครงการของสุดสัปดาห์นะครับคนหล่อขอทำดีปีที่17ครับก็อยากจะให้ติดตามพวกเราทุกคนในคนหล่อขอทำดีปีที่17นี้เลยนะครับไปตามทุกภารกิจของพวกเราเลยนะครับเพราะว่าเป็นความภารกิจที่ดีมากๆแล้วพวกเราเนี่ยอยากจะทำบุญร่วมขันเอ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรนะ ทำบุญร่วมชาติพูดผิดเลยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับแฟนๆทุกคนนะครับนี
โอเค่
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ฝากงานของเราเราเพิ่งจะไปแฟนมีต
ครับ
เป็นไงบ้างคะได้ข่าวว่า
ตอนนี้ไป fan meet Asia tour มา
ใช่ประเทศแรก
ไม่ประเทศที่แรก
เราใช่เราไปฮ่องกงมา
ไปที่แรกแล้วก็ เดี๋ยวจะมีอีกหลายที่10ที่ได้แล้ว
ใช่
ประทับใจแค่ไหนประทับใจแค่ไหน
ก็มี ประทับใจมากเลยครับคือเขาไปรับตั้งแต่
โอ้โหเขา
airport แฟนๆไปรับตั้งแต่ airport แล้วคอยตาม support คอยชูป้ายให้เราแล้วก็วัน fan meet จริงๆเนี่ยเขาก็มาหาเรา support กันเยอะมากครับ
เราแบบว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วแบบใจฟูแค่ไหน
ใจ
โอ้โหเราเอาจริงมันดีใจนะเพราะว่าสมมุติอยู่ในไทยเนี่ยเราก็เห็นแบบแฟนๆมาตามแต่ไปต่างประเทศต่างที่เนี่ยต่างแดนเนี่ยเราก็
ก็ยังมี
ตื่นเต้นแอบตื่นเต้นเพราะมันใหม่กับเราด้วยครับก็
<laughs> ครับ
แรกคิดนะว่าคือเขาจะมาแบบกันเยอะขนาดนี้แบบมารอรับด้วย
ไม่เอาตรงๆไม่คิด
โอ้โหไม่คิดตอนแรกไม่คิดเลยแล้วแบบต้อนรับเราแบบอบอุ่นมากครับก็อยากจะขอบคุณ inter fan ทุกคนครับ
อืม
Thank you
แล้วจากนี้เรามีไปที่ไหนต่ออีกบ้างคะ
ที่ต่อไปเป็นญี่ปุ่นครับใช
ญี่ปุ่นแล้วก็มี่เกาหลีอะไรเงี้ยมีเยอะมากเลยครับ
เตรียมหรือยังคะผสมภาษา
โอ้ย
เอ้ยเราเตรียมแล้ว
เรามีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆไปทุกที่อยู่แล้วครับ
<laughs>
โชว์สักนิดไหมให้แฟนๆพอได้ยิน
โชว์
โชว์แบบโชว์ภาษาญี่ปุ่นที่เราเตรียมไป
อาริกาโต
อ่ะ <laughs> เอาง่ายเลยดิคอนนิชิวะ
คุมบังวะ
<laughs> รักนะไม่ใช่
<laughs>
ก็คือภาษานี้เลย
<laughs> ภาษาเรา
ได้เดี๋ยวเราต้องไปฝึกเพิ่มก่อน
เราไปทั้งหมดกี่ประเทศ
สิบ
10
สิบมีบราซิลด้วย
มัน ใช่เป็นเอเชียมันมีประมาณ 9ป่ะ
เอ๊ะ ใช่แล้วก็มี plus one เป็นบราซิล
ใช่แล้วก็ มี plus one เป็นไม่ใช่เอเชียใช่
plus one
ไปไกล
ไกล
แสดงว่าเราก็ได้อยู่ด้วยกันตลอด
อยู่ด้วยกันตลอดโปรเจกต์เนี้ย Asia tour นี้น่าจะ
ไปกัน12คนครับพวกเราไปหมดเลย
ครับแล้วก็น่าจะ ครึ่งปีครึ่งปีเลยครึ่งปีด้วย
ยังไงก็จะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกยาว
ครับ
ใช่
และเมื่อวานเนี่ยพี่ชอตเพิ่งพูดไปออกสื่อว่า เขาแถลง
เมื่อวานเปิดตัวซีรีส์ใหม่ครับครั้งนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวไป แล้วก็พูดว่าเด็กที่เหลือข้างล่างเนี่ยยังไงก็มีซีรีส์แน่นอนไม่เหงา
ว้า
ก็รอดูเอาแล้วกันแม่เปิดแล้วลูกก็ตามได้ละ
ย ก็ต้องรอติดตามนะครับ
งั้น แสดงว่าเราอ่ะรู้อยู่แล้วแต่รอเวลาเปิด
อะไรใครรู้เดี๋ยวอะไรใครคุณรู้เหรอ
พี่รู้เยอะมากพี่รู้เยอะมาก
อ้าว
เอาแล้ว
แต่ผมไม่รู้เลยนะพี่ไม่
แต่พี่
ต้องมีคน spoil แล้วแหละ
บอกผมอะ
<laughs> ไม่อย่าน้องหลุดไงพี่มีคนเดียวที่ไม่รู้คือน้องภูเพราะกลัวโดน
<laughs>
spoil
เรา spoil ได้แค่ไหน
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย
เอ อ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้จริงๆ
ปีหรือเปล่า
อันนี้โหดมาก
เออ
โดนปรับแน่นอน
อ่าผมพูดเล่นไปงั้นแหละผมก็พอแบบพอได้ยินเขามาหน่อยสักนิดสักหน่อยอ่ะ
อ่ะพูดดิพูดเลย
พูดเลย
ห้องเย็น welcome นะเดี๋ยวนี้
<laughs> โหช่วงนี้พี่หนาวเกินอ่ะ
กลัวอะไรเราลูกรัก
<laughs> มาก็เรียกได้ว่าเรียกอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนนะ
เซอร์ไพรส์แน่
รอติดตามแล้วกันนะครับ
เซอร์ไพรส์แน่บอกเลย
อีกแค่แบบอึดใจเดียวหมามีอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวหมามีช็อตจะเปิดแล้ว
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
อะไรนะฮะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
โอ้อันนี้บอกไม่ได้เลยนะฮะเขาไม่ถูกฝักยาวเรามีร้านซูชิไหมล่ะ
<laughs> อืม ไม่นะคุณไปซูชิเห็นนะอันเนี้ยเขา
อันนี้อะไรนอก
search กันแล้วนะ
ส่วนตัว
สับขาหลอกก่อนไม่รู้
เออ
แล้วให้แฟนตามเราอะไรยังไงบ้างระหว่างที่รอ
ก็มี
ก็เอาตรงๆเนี่ยอึดใจเดียวเดี๋ยวก็รู้ไม่นานไม่นาน
อีกไม่นานหรอกเพราะว่า เรา กำลัง work กันอยู่ใช่เรากำลังทำงานเพราะว่าเราก็มีออกอีเวนต์เจอแฟนๆทุกคนด้วยแล้วเราก็ต้องแบ่งเวลามา
ใช่
มันจะเอาเนอะ
เจอแน่แค่รอ Official จากบัมมี่ช็อต
ใช่มามีช็อต
เก่งนะเราดูเก่งนะดูกลัวหลุดนะ
มันค่อนข้างค่อนเงียนฉ่ำช่วงนี้
โอ้ยมันค่อนข้างจะแบบ
<laughs>
คำสั่งมา
และเรื่องนี้คือแบบตายได้เลยอ่ะ
<laughs>
รอเลย
ครับ
ฝากแฟนๆหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ ก็
ฝากเราสองคน
คุณบ้างเมื่อกี้ผมไปแล้วนิดนึงเดี๋ยวผม
ยังไงก็ฝากคู่พูห์-พาเวลด้วยนะครับมาพวกเราก็มาจาก
เสริม อ่า
Pit Babe The Series ใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยไปย้อนดูได้นะครับทาง iQIYI นะครับบอกเลยว่าเปิดมา EP แรกก็ฉ่ำแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังครับผม
ว้าย
แล้วพวกเราเนี่ยกำลังจะมีโปรเจกต์เร็วๆนี้เพราะว่าแม่ชอตพูดไปแล้วยังไงก็มีแน่มาแน่ครับฝากด้วยนะครับ
เออรอได้เลยครับรอติดตามได้ครับแล้วก็ฝากนี่นะครับ ชนะฝากสุดสัปดาห์ด้วยนะครับกับโครงการคนหล่อขอทำดีปีที่17ครับ
ฮัชเชอ
เราติดตามพวกเราได้นะครับไปทำบุญร่วมกันบ๊ายบาย
ฝากด้วยครับ บ๊ายบาย ได้ครับ
<laughs>
อันนี้ไม่ได้เลยหัวขาดเลยอะ
เอาแต่ว่าก็อื่นข้างๆก่อนหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณค่ะ